ขอโทษนะครับ โทรศัพท์ของคุณนะซ่อมไม่ได้
อ่าเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาชาเขียวร้อนที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้ฉันไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับคุณ ฉันแค่มาดื่มชานะคะ
คุณยูนาเขาคงยังโกรธคุณอยู่แน่เลย
รู้ด้วยเหรอว่าโกรธอะฮะ ฉันไม่ได้พูดอะไรนะคะ ฉันแค่มาดื่มชานะคะ
ไปเคลียร์กับคุณยูนาก่อนไหมคะ
ใช่ คนอะไรทำอะไรไม่ดีไว้ก็ควรจะมาขอโทษ ฉันไม่ได้พูดอะไรนะคะ ฉันแค่มาดื่มชานะคะ
นี่คุณยุนอาไม่มีงานทำหรือไงนะมาตามคุณจุนซาอยู่ได้ทำตัวน่ารังเกียจ
น่ารักมากเลยนะยืนนินทาลูกค้าอยู่เนี่ย พี่บอกกี่ครั้งแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะนินทาลูกค้า
ค่ะท่านผู้จัดการ
เอาชาเขียวไปเสิร์ฟลูกค้าได้แล้ว แค่นี้
ฉันบอกไปแล้วว่าอย่ามายุ่งกับคุณจุนศักดิ์ของฉัน
จุนซาเป็นของฉันไม่ใช่ของเธอ
ของเธอที่ไหน
ของฉัน จุนซาเป็นของฉันไม่ใช่ของเธอ
หยุด ผมไม่ใช่ของใครทั้งนั้น ผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้ว
ใครอ่ะ เยอะเนี่ยนะ
เอาไปเสิร์ฟลูกค้าได้แล้ว อย่ามันน้อย
ถ้าคุณจะมาเป็นลูกค้าที่นี่เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณมาแล้วมันจะมาป่วนที่นี่เนี่ย คุณคงรู้ว่าผมคงจะ
ไม่ชอบค่ะ วันนี้ฉันมาในฐานะลูกค้า โอเคไหมคะ คุณจุนซา เบื่อจังเลย ต้องมาทำตัวเป็นนางร้ายในละครแบบเนี้ย ไม่ใช่ตัวเองเลยอะ จะแกล้งอะไรดีนะ โอ๊ย ขอโทษค่ะชาหกอะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเช็ดเอง ผมรู้นะครับว่าคุณแกล้งเท
นี่ช่วยมองฉันในแง่ดีหน่อยจะได้ไหมอะ อย่างน้อยเราก็เคยเป็นคนรักกันนะ
งั้นคุณก็ช่วยทำอะไรที่มันดีๆหน่อยได้ไหมครับ
ฉันทำอะไรไม่ดีตรงไหน
ถ้าคุณคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่มันดีเนี่ย คุณก็ทำต่อไปแล้วกัน
นี่เธอแกล้งทำผักหล่นใส่หัวฉันเหรอฮะ
เปล่าค่ะ ก็คุณเอาเท้ามาขัดขาฉันไงคะ
ฉันไม่ได้ขัดขาเธอซะหน่อย ฉันก็แค่ยื่นขาไปแบบนี้เธอก็มาสะดุดขาฉันเอง
คุณตั้งใจ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ฉันแค่เมื่อยอ่ะ ฉันก็เลยยืดขาไปแบบเนี้ย ถ้าฉันยืดขาไปแบบนี้แล้วมันผิดอ่ะ ฉันไม่ยืดก็ได้
คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำเถอะครับ แต่เชิญคุณออกไปทำนอกร้านนะฮะ เชิญครับ
จุนซา
เชิญครับ หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว หยุด
ก็คุณไล่ฉันน่ะ
ถ้าคุณทำตัวแบบนี้อีกเนี่ย ผมจะไม่ยุ่งกับคุณอีก
ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้อีก คุณก็จะคุยกับฉันต่อใช่ไหม โอเค งั้นฉันกลับนะ
ฉันเข้าใจค่ะ
แต่ยากันไม่เข้าใจค่ะทำไมคุณจุนซาถึงยอมให้เขามายุ่งวุ่นวายอย่างนี้ได้อะถ้าเป็นยากันนะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแกทำไมต้องยุ่งวุ่นวายกับคุณจุนซาด้วย
ก็ฉันชอบคุณจุนซา มีอะไรไหม อุ๊ย ได้ยินหรือเปล่าคะ คือคุณจุนซาไม่รำคาญคุณยุนอาบ้างเหรอคะยากันอะรำคาญแทนเลยค่ะเนี่ย
คนบางคนมีความหวังหลายอย่างครับผม แต่คนบางคนเนี่ย อาจจะมีแค่ความหวังเดียว ผมไม่อยากเป็นคนไปทำลายความหวังนั้นของเขาครับ ไม่แน่ความหวังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่แล้วก็ได้
ทั้งๆที่เขาน่าเบื่อมากนะคะ
ใช่ น่าเบื่อมาก
พี่ก็เห็นด้วยใช่ไหม
แกนั่นแหละน่าเบื่อมาก ไปทำงานเลย เร็ว
수고하셨습니다.
고맙습니다.
อะไรคะ
โทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ ผมรู้นะครับว่าคุณจะตอบว่ารับไว้ไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกคุณไว้เลยว่าคุณต้องรับไว้ฮะ เพราะว่าผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้ยุนอาทำโทรศัพท์ของคุณพังไง ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เขาเป็นเด็กรับใช้ที่บ้านผมครับ ผมขอสั่งให้คุณทำตามที่คุณจียอนต้องการทุกอย่าง
ให้ลองทำตัวเป็นหมา เขาเลยเขา เอาอีกเอาอีกเอาดังๆ